ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Invest Forum ค่ะ ล่าสุดการปลดพนักงานทั่วโลกได้มีการโหมกระพือขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งสำหรับประเทศไทยนั้น ais ก็ปลดพนักงานหลายร้อยคน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธว่าไม่มีการปลดพนักงานแต่อย่างใด นอกจากนี้ Philips ก็ได้ปลดพนักงานอีกกว่า 6,000 คน รวมถึงการประกาศเลิกจ้างพนักงานกว่า 3,000 คน กับบริษัทซอฟต์แวร์รายใหญ่ในเยอรมนี การปลดพนักงานในครั้งนี้จะรุนแรงแค่ไหน วันนี้มาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ กระแสการปลดพนักงานของบริษัททั่วโลกนั้นยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีก่อนมาจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะบริษัทด้านเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลายแห่งที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง โดยสำหรับการปลดพนักงานของบริษัทในประเทศไทยนั้นยังไม่ปรากฏให้เป็นกระแสมากนัก ก่อนที่จะมีกระแสข่าวลือว่า Advanced Info Service จะมีการปลดพนักงานมากถึง 3,000 คน โดยอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวได้สัมภาษณ์บริษัท Advanced Info Service มหาชน ซึ่งยอมรับว่าบริษัทนั้นได้มีการปลดพนักงานไปแล้วจำนวนประมาณ 200 คน เนื่องจากมีการประเมินผลการทำงานสิ้นปี 2565 ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ โดยขอปฏิเสธ กรณีกระแสข่าวที่ว่าบริษัทจะปลดพนักงานจำนวน 3,000 คนนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ซึ่งการปรับลดหรือว่าปลดพนักงานจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติ โดยหากประเมินผลงานแล้วต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก็จะให้ออก ส่วนตัวเลขที่บริษัทปลดพนักงาน 3,000 คนนั้นก็สงสัยอยู่ว่าออกมาได้อย่างไร ซึ่งไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะถ้าปลดเป็นจำนวนตัวเลขนี้ บริษัทคงจะต้องยุบแผนกภายในไปหลายแผนก ส่วนจะมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่ อยู่ที่การพิจารณาของฝ่ายจัดการ นอกจากนี้ทางบริษัทอาจจะเน้นการทำธุรกิจในส่วนของ B2B มากขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาโซลูชันเพื่อขายให้กับธุรกิจต่างๆ ในขณะที่ธุรกิจเดิมในฝั่งของ B2C บริษัทจะเน้นการใช้ระบบอัตโนมัติมาแทนที่มากขึ้น ซึ่งการที่บริษัทสื่อสารเปลี่ยนตัวเองจาก Network Provider เป็น Service Provider นั้นจะช่วยให้ต้นทุนลดลง โดยเฉพาะส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน เช่นเสาส่งสัญญาณที่จะต้องถูกนำออกไป โดยหันไปเน้นการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งคงต้องยอมรับว่าคนในบริษัทอาจจะต้องปรับเปลี่ยนจากที่นำโดยกลุ่มวิศวกรผู้วางโครงสร้างพื้นฐานมาเป็นกลุ่มคนสายเทค ส่วนการปลดพนักงานของ ais หากจะเกิดขึ้นเพิ่มเติม ก็อาจจะต้องเป็นหลังการควบรวมกิจการ ซึ่งอาจจะต้องมีการจัดโครงสร้างธุรกิจอีกครั้ง โดยปัจจุบัน Advance มีพนักงานอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 คน ส่วน 3BB ที่จะเข้ามารวมหลังจากนี้จะมีพนักงานประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คน ส่วนทางด้านบริษัท Philips สัญชาติเนเธอร์แลนด์ยักษ์ใหญ่วงการเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ประกาศทยอยปลดพนักงานทั่วโลกอีก 6,000 ตำแหน่ง ต่อเนื่องจากที่เคยประกาศปลดไปแล้ว 4,000 ตำแหน่งเมื่อ 3 เดือนก่อน ระหว่างที่กิจการของบริษัทเสียหายอย่างหนักจากอุปกรณ์ช่วยหายใจขณะนอนหลับที่ต้องเรียกคืน โดยรอยเจคอบประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กล่าวว่าการตัดสินใจเช่นนี้เป็นเรื่องยาก แต่จำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานลง 6,000 คนภายในปี 2025 โดยในปี 2023 จะมีพนักงานต้องออกจากงานถึง 3,000 คน โดยปี 2022 ที่ผ่านมานั้นเป็นปีที่ยากลำบากมากสำหรับ Philips และผู้ถือหุ้น โดยต้องปรับปรุงการดำเนินงาน และเร่งทำผลประกอบการให้กระเตื้องขึ้นอย่างเร่งด่วน โดย Philips ได้แถลงผลประกอบการขาดทุนในไตรมาสที่ 4 จำนวน 105 ล้านยูโร เมื่อรวมผลประกอบการทั้งปีขาดทุนถึง 1,600 ล้านยูโร ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการเรียกคืนอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจสำหรับคนที่มีปัญหาหยุดหายใจชั่วคราวขณะนอนหลับ ซึ่ง Philips เรียกคืนสินค้าตัวนี้จากทั่วโลกตั้งแต่ปี 2021 หลังจากพบว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำให้ผู้ป่วยเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบที่เป็นพิษ หรือก่อให้เกิดมะเร็ง เมื่อสูดเอาเศษชิ้นส่วนจากโฟมที่อยู่ภายในตัวเครื่อง โดย CEO เจคอบซึ่งเข้ามารับหน้าที่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ย้ำว่า Philips จำเป็นต้องปรับปรุงผลงานและวิธีการทำงานเพื่อปรับผลผลิตและความกระฉับกระเฉง ซึ่งก่อนหน้านี้ Philips ได้หันที่ธุรกิจมาทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ด้าน healthcare มากขึ้น แต่ว่าการปรับเปลี่ยนดังกล่าวทำให้เกิดข้อกังขาเมื่อต้องเรียกคืนสินค้า จนล่าสุดบริษัทถูกกระทรวงยุติธรรมสหรัฐสอบสวน และอยู่ระหว่างการต่อรองเรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งกรณีนี้ CEO เจคอบกล่าวว่าบริษัทจะมุ่งสร้างความปลอดภัยและการจัดการที่มีคุณภาพ รวมถึงเรียกคืนสินค้าที่เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการหายใจให้เสร็จสมบูรณ์ หลังจากที่เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วยไปแล้วถึง 90% และนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กับลูกค้าแล้ว ทางบริษัทก็ยังถูกเรียกร้องให้ตั้งงบประมาณ 85 ล้านดอลลาร์ หากมีการจ่ายชดเชย ซึ่งเบื้องต้นทางบริษัทยังไม่ได้ข้อสรุป แม้ว่าเดือนธันวาคมนั้นจะแจ้งผลทดสอบสินค้าที่เรียกคืนมาว่ามีความปลอดภัยที่จำกัดการใช้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องรอการตัดสินของเจ้าหน้าที่รัฐทั่วโลก และนอกจากนี้ทางบริษัท SAP ที่เป็นบริษัทซอฟต์แวร์รายใหญ่ในเยอรมนี ก็ได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานอีก 3,000 คน หรือประมาณ 2.5% จากพนักงานทั่วโลก เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายกว่า 11,500 ล้านบาท พร้อมหันไปลุยธุรกิจคลาวด์มากขึ้น โดยรอยเตอร์รายงานว่าเมื่อสถานการณ์โลกต้องเผชิญวิกฤตโควิด สงครามรัสเซียและยูเครน ที่เป็นตัวแปรทำให้บริบทต่างๆนั้นเปลี่ยนไป แน่นอนว่าทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบรรดาธุรกิจทั้งรายเล็กและรายใหญ่ โดยเฉพาะกระแสการปลดพนักงานของยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เป็นเสียงฮือฮามาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 เริ่มมาจาก Meta เจ้าของ Facebook ได้ปลดพนักงานออกไปแล้วกว่า 11,000 คน จนกระทั่งช่วงต้นปี 2023 บริษัท Microsoft ก็ได้ปลดพนักงานออกกว่า 11,000 คน ตามด้วย Amazon ได้ปลดพนักงานไปแล้วกว่า 18,000 คน และล่าสุดก็ถึงคิวของ SAP บริษัทซอฟต์แวร์รายใหญ่ในเยอรมนี ที่เตรียมเลิกจ้างพนักงานกว่า 3,000 คน เพื่อลดต้นทุนและต้องการหันมาเน้นธุรกิจคลาวด์มากขึ้น โดยลูก้า มิวสิก ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ SAP กล่าวว่าการเลิกจ้างพนักงานครั้งใหญ่ จะทำให้บริษัทประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายระหว่างปี 2023 ถึง 2024 ได้ถึง 300-350 ล้านยูโร โดยพนักงานในสำนักงานใหญ่จะถูกปลดออกเพียง 200 คน นอกจากนั้นจะกระจายไปตามสำนักงานเล็กๆ โดยบริษัทจะมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการลงทุนในธุรกิจคลาวด์ เนื่องจากมีแนวโน้มเติบโตขึ้น เห็นได้จากช่วงไตรมาสที่ 4 ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 30% หลักๆมาจาก demand การใช้งานซอฟต์แวร์ของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการจับมือกับพันธมิตรอย่าง BMW บริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลก เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้น